สวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม 1 ไร่พอเพียงให้อะไรมากกว่าที่คิด ปลูกเองกินเองขายเองกำหนดราคาเองมีความสุขเอง วันนี้พามาดู ย่านางทำเงิน ใบย่านางนะครับ น้ำใบย่านางทำเงิน ตอนนี้ก็ย่าสายก็กำลัง ทำการ มาเก็บ ใบย่านางนะครับ เพื่อที่จะ ไปทำการ คั้นเป็นน้ำใบย่านาง นะครับ เพื่อที่จะ นำไป ไว้จำหน่ายให้กับคนในชุมชนคนในหมู่บ้านนะครับ นะครับ คนในหมู่บ้านคนในชุมชน นี่ก็ อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าย่านางก็ขึ้นตามรั้ว ริมทาง ไปไหนจ๊ะ
ไปทุบหินค่ะ
ดีมากจ้ะ
แล้วเฮ็ดอีหยังน่ะ
ถ่ายทำมา ตั้งใจนะคะ <laughs> นี่ก็ได้ ค่อนครึ่งถุงปุ๋ยแล้วนะครับ เป็นใบยะนางธรรมชาติ ใบยะนาง สวนนะครับ ขึ้นอยู่ริมสวน แล้วก็ ย่าสายก็มา ทำการเก็บ นะครับ เก็บเพื่อที่จะไป ปั่นนะครับ ไปปั่นแล้วก็ไปกรอกนะครับ ก็ ตรงนี้ก็ อยู่ในช่วงการเก็บนะครับ ใบยะนางก็มี คุณสมบัติเป็น ออกเป็น
ยาฤทธิ์เย็น
ยาฤทธิ์เย็นนะครับ นะครับ ก็รับประทานก็เป็นยาระบายอ่อนๆครับ ปรับสมดุลในร่างกาย
ดับพิษร้อน
นะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็ สามารถดับพิษได้ทั้งหมดแหละครับ ใบย่านางเนาะ ใบย่านางนะครับ นี่นะครับ ก็ พยายามหา มาทำเป็นน้ำใบย่านางนะครับ ก็ใช้นี่ครับ ดูเอานะครับว่า ถ้าใครที่มองว่า ขวดละ10 บาท แพงก็ดูเอานะครับ ก็ไม่ได้ง่ายนะครับ ไม่ได้ง่ายนะครับ ก็ต้องใช้ความอดทน นะครับ นี่ ใบย่านาง สวนย่าสาย
กว่าจะเก็บได้กว่าจะปั่นได้
กว่าจะเก็บได้กว่าจะปั่นได้ก็ไม่ควรมาต่อนะครับไม่ควรมาต่อ ก็ขวดละ10 บาทก็ถือว่าคุ้มราคาแล้วนะครับ เพราะว่าการที่ท่านจะมาหาใบยะนางแล้วก็มาทำการปั่นเป็นใบยะนางไปแกงไปต้มไปดื่มกินนี่ก็ ตอนนี้ก็หาได้น้อยนะครับก็ยังมีคนทำอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีใครทำอย่างสภาพที่เห็น ครับอีกอย่างหนึ่งก็ ในแต่ละ พื้นที่ก็อาจจะไม่ได้มีย่านางให้มาเก็บด้วยนะครับ อันนี้ของเราก็เก็บตามริมรั้ว นะครับในพื้นที่ที่สามารถเก็บได้นะครับนี่ ยอดอ่อนยอดแก่นะครับ เก็บได้เลยนะครับ มันยังไม่มีใครปลูกใบยะนางอย่างจริงจังเนาะ ถ้าปลูกอย่างจริงจังมันน่าจะโอเคไหม ถ้ามันขายได้ขนาดนี้ก็ว่าน่าจะโอเคนะ ถ้างั้นเราเอาแมงไอ้รั้วผักอีนูนเอาย่านางไปใส่ดีไหม
นู่นอยู่นู่นก็มี
ฮะ
มีตรงนั้นก็มี
แต่มันไม่ขึ้นเร็วใช่ไหม
อันนี้ขึ้นธรรมชาติ เยอะเยอะ เป็นสวนน่ะ ผักชีกับนั่น
ฮะ
ในสวนเขาก็หลาย ผักไป ผักหญ้ากับ
นี่ครับก็เก็บ ใบยะนาง
เอามาน้ำหอมอยู่ในรถ
อยู่ในรถ โอเคครับ EP นี้ก็เป็นกำลังใจให้กับ เกษตรกรผู้เก็บ ใบยะนางนะครับปลูกเองกินเองขายเองกำหนดราคาเองมีความสุขเอง นะครับก็เก็บเนี่ยนะครับตาม รั้วตามอะไรตามป่าเนี่ยนะครับแล้วก็มาคัดแยกก็ค่อนข้างใช้เวลา นี่นะครับ ตามรั้วไปนะครับก็ ตรงไหนมีย่านางก็นะครับก็ต้องระวัง นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน นะครับก็ โอเคครับก็ลากันไปครับ EP นี้ สวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม ใบย่านางทำเงิน โอเค